ครับมาพบกันช่วงสุดท้ายของรายการนะครับแหล่งข่าวรอบเกาะช่วงคุยกับผู้นำผู้บริหารแค่ผ่านมาเราก็เชิญผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไล่แห้งมานั่งพูดคุยกันนะครับวันนี้ก็ถึงคิวของเทศบาลตำบลป่าคลอเราก็ได้รับเกียรติจากรองนายกเทศมนตรีคนนุ่มไฟแรงครับคุณศาสตราการกนกสวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเป็นผู้บ้างครับที่ป่าคลอ
ป่าคอกตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนายกคนใหม่นะครับ
คนไม่คุณปัญญา
ที่ได้รับการบรรยาสัมภรัตน์ครับ
ครับ
ได้รับการเลือกตั้งมาเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนปี 2555 ครับ
ครับ ป่าเคราะห์นี่เพิ่งยกฐานะจากอบตเป็นเทศบาล
ใช่ครับยกฐานะเมื่อวันที่ 30 สิงหาคมปี 2555 หลังจากเป็นอบตมาอยู่ประมาณ4สมัย
สิงห้า
16 ปีครับ
สี่สมัย 16 ปี พัฒนาไปเร็วมะใครเข้าไปในป่าเคราะห์จะเห็นว่าพื้นที่ป่าในความรับผิดชอบของป่าเคราะห์นี่มี ความเจริญก้าวหน้ามากมาย
ครับ
หลายอย่างปัญหาถามเรื่องปัญหากันก่อนเลยได้พูดคุย
ครับ ปัญหาก่อนนะ
ปัญหาเคพบเห็นมากที่สุด น่าจะเป็นเรื่องการบุกรุกป่าชายเลนมีมะไหมอะ
ตอนนี้สำหรับเรื่องป่านี่ผมว่าน้อยเลยนะครับ
หน่อยเร็วนะ
หลังจากมีการกันแนวเขตของกระทรวงทรัพย์อะไรต่างๆที่มาดูแลนะครับปัญหาตอนนี้คือการที่คนเข้าไปอยู่เยอะ
อ๋อ อ๋อ ครับครับใช่
ปัญหาเรื่องขยะที่จะมาเป็นอันดับหนึ่งก่อน
เนี่ยเรื่องที่เราพูดเนี่ยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นทุกแห่งนะ
ครับ
แต่ละแค่เราเชิญมาเพื่อแลกเปลี่ยนวิธีแก้ปัญหาวิธีคิดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน
ครับ
ในบางเรื่องก็เหมือนกัน อันไหนเคยเหมือนกันก็คือเหมือนกันที่ไม่เหมือนกันได้เอาในเป็นประยุกต์ใช้
ครับ
เนื่องจากมีคนเข้าไปยุ่งมาปัญหาก็ตามมาเป็นเงาตามตัว
ครับ
เช่นขี้ยะแก้ปัญหาเบื่อ
ขยะตอนนี้ในช่วงที่เข้าไปไม่ฐานนายกปัญญาสัมภรัตน์ก็ได้ เรียบเรียงในการจัดเก็บนะครับก็คือว่าใช้เนี่ยพนักงานของเทศบาลนี่แหละ
ครับ
นะครับแล้วก็ห้าพื้นที่วางฝังกลบตรงนั้น
โอ้ฟังครบแค่นั้นเลย
ด้วยว่าต้องเร่งรีบเนื่องจากมันมีขยะตกค้างอยู่เยอะ
ครับ
ก็เลยมีการจัดเก็บขยะเร่งรีบทำงาน24 ชั่วโมงเลยนะเพื่อเคลียร์ปัญหา
นี่เป็นแห่งเรนะเคยได้ยินเนี่ย
ครับ
เพราะส่วนใหญ่เขาคือต้องมาที่เทศบาลนครเขตเตาเผาทันที
ใช่วิ่งไกลครับพอดีรถก็มี2 คันรถก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับรถพาหนะที่ใช้ค้นมาเนี่ย
อ่า อ่า นี่น่าสนใจนะเป็นเคสน่าสนใจแล้วถ้ามาฟังกลบทันทีเคนู่นเลยในพื้นที่ของใครอะ
อ๋อก็มีพื้นที่ข้อความอนุเคราะห์จากของคนที่มีที่เยอะๆเรา
เอกชนนี่นะ
ใช้แล้วก็ใช้รถของ JCB ของเทศบาลเนี้ยฟังกบแต่เป็นแค่ในช่วงแรกที่ว่าขยะมันตกค้างอยู่เยอะไงเราวิ่งมาในเมืองกลับไปนี่มันจะช้าครับ
อ๋อ อ่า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 
ก็เลยว่าเหลียงตรงนั้น
แก้ปัญหาเบื้องต้น
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เซตไปตรงนั้นตอนนี้ก็ต้องหาผู้รับเหมาที่จะเข้ามาทำงานต่อ
ครับ ครับ ครับครับครับ
ครับ
ปัญหาเขตท่าเทียบเรือวันก่อน แค่บางรุ่ง
ที่บางโรง
ครับ
นะครับก็มีปัญหาที่ผมตอนนั้นผมได้ลงไปตรวจสอบเองนะครับในเรื่องของท่าเทียบเรือ จริงๆก็บริการมาหลายปีนะ
ครับ
ต่อปัจจุบันนี้สังเกตว่าตรงนั้นเนี่ยเราให้ทางชุมชน ของบางโรง
ปัญหามันคืออะไรอ่ะ
ปัญหาคือ <laughs> ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะ
ครับ
นะครับด้วยความที่นักท่องเที่ยวเยอะการใช้เรือสภาพท่าเทียบเรือมันค่อนข้างจะแออัด
อ่าครับ
นะครับทีนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องที่ว่าพอนักท่องเที่ยวคืนเนี่ย
ครับ
มันไม่มีทางยื่นที่จะเอากระเป๋าลงได้ต่างๆเนี่ย
อ๋อ ฮะ
ก็เลยทางตอนนี้เทศบาลเราเป็นในฐานะที่เป็นผู้ให้เช่าให้ชุมชนเช่าก็ไปทำคืบการไว้
อ่า ครับ อาการเอาไว้เป็นช่องทางชัดเจน
ช่อง เพราะว่าจริงๆมันจะมีอยู่สองถาฝั่งนึงขึ้นลงสินค้า
ครับ
นะขึ้นลงสินค้า
ฝั่งหนึ่งสำหรับคนโดยสาร
สำหรับโดยสาร ซึ่งทีนี้ที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าจะมีรถเนี่ยเข้าไปจอดคากันอยู่
อ๋อ
จะขายก็เลยปัญหาตอนนี้ก็มีการพูดคุยปรับแก้ไขกันอยู่ครับ
ความเคยชินนั่นนะ
ครับ
คนในพื้นที่ด้วยพูดยาอีกนึง
ครับ <laughs> ก็คือก็พี่น้องกันทั้งนั้นนะครับ
อ๋อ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 แต่ก็ไม่น่าจะเป็นปัญอุปสรรค
ไม่ครับไม่ครับตอนนี้ก็โอเคนะครับแต่ก็ในเรื่องก็มีการพูดคุยทั้งสองฝ่ายครับทั้งสองฝ่ายทางในส่วนจังหวัดก็ลงไปพูดคุยเลยด้วยครับ
โอเคนะ ครับคณะผู้บริหารที่เข้ามาเนี่ยนำโดยท่านนายกปัญญาเนี่ย
ครับ
ก็โอเคนะ
ครับ
หมายถึงว่า ความการบริหารเป็นไปนี่ไม่มีอะไรมาสะดุด
ก็ที่ว่า ผมนะผมรู้สึกว่าผมนี่จะได้ทำงานกับผู้บริหารคือท่านนายกนี่ที่มีความเก่ง
ครับ โอ้
ก็แม่นยำในข้อกฎหมาย
ครับ
เพราะว่า4 ปีที่ผ่านมาที่แก วางจากตำแหน่งนายกก็มาเป็นคณะกรรมการกจังหวัดอยู่
โอ้เป็นกอจังหวัดอยู่
อ๋อเนี่ยก็ 4 ปีก็ได้รู้เน้นเรื่องข้อกฎหมายระบบระเบียบต่างๆแล้วก็ ผักมา4 ปีเข้ามาถึงก็ไฟแรงเต็มที่
ครับ คำว่าพักหมายถึงว่าที่ก่อนเคยเป็นเลว
ในการ เคยเป็นครับเคยเป็นมาส่องสามสมัยเลย
เออ ส่งทำไมเลวนะ
ครับใช่ครับ
เออ
ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถการศึกษาก็เนี่ยจบปริญญาโทการปกครองท้องถิ่น
ครับ
จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
ครับ
เออ ที่พักอาศัยนะหมู่บ้านหมานะในพื้นที่ป่าคลอ
ใช่ครับ
การ บริการสาธารณูปโภค
ครับ
น้ำไฟฟ้าน้ำอะไรแบบนี้เป็นพื้นบางกระทบมา
ตอนนี้ถ้าในส่วนของหมู่บ้านจัดสรรที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับก็ถือว่า
ครับ
เข้าไปตั้งแต่เข้าไปเขตหมู่แปดเลยตอนนั้นหมู่แปดบางลาก็มีบ้านจัดสรรส่วนใหญ่แต่ละโครงการเขาจะบริหารจัดการเรื่องน้ำ
เออ
นะครับเรื่องน้ำเรื่องต่างๆเรื่องวงจรปิดแล้วก็ทำกันเอง
ครับ
นะครับขยะน้ำไฟเนี่ยสามอย่างที่เขาจะต้องพึ่งพาเราบางให้เราเข้าช่วยบริหารจัดการในเรื่องของขยะบาง
ครับ ครับ
ในเรื่องน้ำอาจจะต้องน้ำเร่งน้ำไม่พออาจจะต้องข้อจะส่ง เทศบาลเราเนี่ยเข้าไปช่วยแก้ปัญหาขุดบ่อเพิ่มอะไรต่างๆ
เออ ฟังเร็วนี้เป็นรองนายกที่ว่าใกล้ชิดกับนายกนี้
<laughs> ใครคิดไหม
หรือว่าเป็นรองเบอร์หนึ่งเลยไหม
ก็มีคนเดียวตอนนี้เราเนี่ย
อ๋อรองมีคนเดียวมีหน้าเล่าไม่ต้องสงสัยเลยคือผมเชิญใครต่อใครมาไล่คนเนี่ยการที่เราจะได้ยินใครสักคนแกพูดคล่องแคล่วแบบนี้แสดงว่าต้องเป็นคนรู้เรื่องนั่นเอง
มีคนเดียวครับมีคนเดียว
รู้ลึกด้วยรู้ละเอียดจึงสามารถพูดได้
ครับ
ไม่นั้นถ้าไม่ได้ลงมือทำด้วยตัวเองก็ไม่สามารถจะพูดได้ถ้าไม่มีข้อมูลอยู่
ครับ
ก็เชิญมาแล้วกันแน่ๆก็อยากจะให้พูดคุยเรื่องใครที่ว่าโปรโมทผลงานของเทศบาลป่าคลอเป็นความภาคภูมิใจที่ทำมาแล้วอะ
ครับตอนนี้ข้ามาไม่นะครับ
ครับ
จากการที่นายกเราได้รับความไว้วางใจของพี่น้องชาวป่าคอกนะครับก็ถือว่า จากประชากรโดยรวมของทางตำบลนะครับ
ครับ
14,000 กว่าคนเนี้
โอ้14,000 กว่าคนนะ
ย14,000 กว่าคนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ 9,000 กว่าคน
ครับ
นะครับแบ่งมาส่งเขตก็เข้ามาถึงโครงการใหม่ๆที่จัดที่ได้รับความสนใจจากคนพื้นที่เลย
ครับ
ยามูไนฟิชชิ่งเกม
ยามูยามู
ยามูไนฟิชชิ่งเกมขึ้นซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยในนามของเทศบาล
โอ้ ครับ
นะครับให้เนี่ยชาวประมงต่างๆของเราเพราะว่าป่าคลอกเนี่ยถังเก้าหมู่บ้านในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันติดชายทะเล
ครับ ครับ
แล้วอาชีพประมงก็เป็นอาชีพเป็นหลักด้วยตรงนั้นก็เลยว่าจัดยามูในฟิชชิ่งเกมเมื่อกับบางเท่าครับ
เป็นหลัก อืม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 
ผู้ใดได้ปลาเยอะ
โอ้เหรอ
รายได้ก็ได้ข้าวสู่ชุมชน
ครับครับครับ
ก็สนุกสนานดี
โอ้ดีดีดังดังดังยามู
นะครับ
fishing game ใน fishing game เนี้ยตกปลากลางคืน
ครับ ครับผม ครับผมคืนนึง
คืนนึง
ออกไปเช้าวันนี้กลับมาพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง
เอามาช้างเลย
ช้างเลยแข่งกัน
แข่งกัน
ก็สนุกสนานดี
อ๋อคืนนึงไม่ต้องเรามีวิธีตรวจสอบเพื่อเรา
อ๋อคืนนั้นผมกับฐานนายกก็ตรวจสอบเองเอาเรือออกไปตรวจสอบคือเราจะมีเสื้อใส่เสื้อให้เรียบร้อย ลำนึงไม่เกิน5คน
อ่า
นะครับมีลำนึง5คนก็มีสัญลักษณ์ในการต้องใส่เสื้อทีมลงไปตกปลา
ไม่พ้นแนวเขตที่เรากำหนดไว้ไหมหรือว่ามันปรือ
เต็มทีเต็มทีเต็มที
แล้วไปซื้อปลาจากเรือประมงเนี่ย
<laughs> รู้ครับคนทำอาชีพนี่เขารู้เขาเห็นคือไม่โกงกันรู้
อ๋อ อ๋อครับ
<laughs> ดูง่ายดูง่าย
อันนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมประจำปีเลยก็ว่าได้อะทีนี้
ต่อไปต้องมี
ต้องต่อเนื่องไง
นะครับแล้วก็ นี่คือสิ่งที่จัดมาในเรื่องของเนี้ยการยามูในฟิชชิ่งเกมแล้วก็ต่อไปแนวนโยบายของนายกในเรื่องของตลาดกลางคืนใน market ที่จะมีไล่ชายหาดกลางคืน
อ่า อ่าผมกำลังจะพูดว่าถ้าจะพูดว่า ในภูเก็ตเราต้องเน้นเรื่องการท่องเที่ยวเป็นหลักอยู่แล้ว
ครับ
ท้องถิ่นทุกแห่งน่าจะต้องมีส่วนที่ในจัดกิจกรรมเรื่องเกี่ยวกับรองรับการท่องเที่ยว
ครับ
โดยเฉพาะบริเวณป่าคลอนี้แน่นอนถ้าพูดถึงว่าการท่องเที่ยวในป่าคลอจะนำเสนออะไรอ่ะ
การท่องเที่ยวป่าโคกถ้าตอนนี้ถ้ามามองอยู่เขาจะมามองไปที่อ่าวปอ
อาปอ
จุดที่ว่ามีสะพานมีสะพานท่าเทียบเรืออ่าวปอ
มารีนา ครับ
นะจุดที่นักท่องเที่ยวจะไปโดยสารเรือ one day tour 1วัน
ไปในหนึ่งวัน
นะครับ 1วันก็คือไป
ไปกลับ
พังงาเกาะตาปูเขาบิงกันฝั่งนู้น
ครับ ครับ
นะครับพายแคนูอะไรต่างๆนักท่องเที่ยวจะลงเรือ ประมาณ 1,000 กว่าคนนะครับตอนนี้
เหรอต่อวันนะ
ครับ ครับใช่ครับ
พันกว่าคนนั่นนะ
ประมาณ1,000 กว่าคนจากบริษัททัวร์
ครับ
ไล่สิบกว่าบริษัท
ขึ้นเรือลงเรือแค่นั้นนะแค่เอาปอนะ
ครับ เป็นสามเหลี่ยมสามจังหวัดอันดามันของ
ครับภูเก็ตพังงากระบี่
ภูเก็ตใช่ครับใช่ครับ
โอ้ เป็นจุดหลักนี่กันสงสัยกันว่าเวลาเขาจะไปเกาะพีพีไปเอาพังงาแหลมซักอะไรตรงเนี้ย
อันนั้นเป็นจุดหลัก ครับ
เอาไปจากตรงไหนไปจากอาปอนี่เอง
เอาปอครับ
จุดนำเสนอเนาะจากนั้นนะครับ
ซึ่ง นอกจากที่เอาปอนะครับเราจะมีท่าเทียบเรืออีกท่าก็คือบางโลเนี่ยที่ว่าเป็นแขกจะไปเกาะยาวเกาะยาวน้อยเกาะยาวใหญ่
บางโรง ครับ ครับ
ต่างๆในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวเรามีเกาะที่เป็นหมู่บ้านหมู่ที่5ก็คือเกาะนาคา
เกาะนาคาที่เลี้ยงไข่มุก
ตรงนี้ใช่มันไอ้เกาะเล็งมุกนี่คือเกาะเหล็ก
อ๋อเกาะเล็ก
แล้วจะมีเกาะใหญ่
นาคาใหญ่
นะครับตรงนี้เนี่ยเกาะนาคาตอนนี้เรารอเรื่องเคเบิลไฟฟ้าใต้น้ำอยู่
ครับ
กำลังรอ ผ่านงบประมาณของส่วนกลางแล้วแต่ว่าเรื่องของสายเคเบิลใต้น้ำเนี่ยเรา
ส่วนกลาง เผื่อจะไปทำ มีอะไรโดดเด่นในเกาะนาคาตรงนั้น
พอตอนนี้เรามีโรงแรมระดับ5ดาวอยู่บนเกาะนะครับแต่ไม่มีไฟฟ้าใช้
โอ้ โอ
โรง้แรมต้องใช้เครื่องปั่นไฟเอง
เขาปั่นเครื่องปั่นเอง
ชาวบ้านก็ใช้ พลังงานแสงอาทิตย์ป่ะ
ชื่อโรงแรมมาได้นะ
ตรงซิกเซนเอราวัณนะครับตอนนี้
อ๋อซิกเซนเอราวัณครับครับครับ
ครับ ตอนนี้ก็ผมว่าถ้าระบบเคเบิลใต้น้ำเรียบร้อยนะ
ครับ
เกาะนาคาจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ที่จะเสริมศักยภาพให้ตำบลป่าคอกเราที่มีการพัฒนาไปอีมิติ้งเลย
อืมอืมอืม
นะที่มีความพร้อมหลากหลายขึ้น
ครับครับแถวข้างนู้นไปถึงไหนอะไปปากคลองไปถึงพารา
ครับ จดสนามกอล์ฟมิชชั่นฮิลครับ
อ๋อเป็นชันฮิวก็แถวแถวคิดถึงพารานู้นแหละ
สนาม ใช่ครับ
ครับ
38ตารางกิโลเมตรเนี่ย
38ตารางกิโลเมตรคนหมื่นกว่า
ครับ ครับ
หมื่นกว่านี่เป็นประชากรแฝงคือไม่ได้ย้ายเข้ามาที่อ่ะ
ตอนนี้ถ้ามามองถึงว่าเดิมๆตอนนี้บ้านจัดสรรก็เข้ามาเยอะนะ
ครับ
ครับบ้านจัดสรรคืนมาตอนนี้คืบก็ไปประมาณ3หมู่บ้านนะ
ครับครับ
<laughs> คือ ล้อมก็ไปเรื่อยล้อมก็ไปเรื่อยแต่ว่าก็คือว่าโดยสภาพของตำบลป่าคลอกเป็นที่อยู่อาศัย
อ่า
นะครับมีแหล่งน้ำมีที่อยู่อาศัยที่มีความสมบูรณ์อยู่
สมบูรณ์ ครับมีความสมบูรณ์อยู่
แบบทำผู้ว่าไม่ตีแรงว่า
ครับ
มาภูเก็ตรู้จักซอกทีแรกก็คือป่าตอง
ครับ
ป่าต่างชาติ
ป่าต่างชาติป่าคลอกป่า
ป่าคอกป่าธรรมชาติ นี่ผู้ว่าไม่ตีไปให้ข้อคิดไว้
<laughs> เออ ใช่ใช่
นะครับซึ่งคนอยู่ในพื้นที่เนี่ยยังมีความสามัคคีรักขายกลมเกลียวแม้ว่าจะซ่องศาสนาหลักๆนะมุสลิมจะเยอะกว่าพุทธ
อืมอืมอืมครับ มุสลิมเยอะกว่านะ
65 35ประมาณนั้นนะครับ
โอ้ แต่เขาก็อยู่กันมาอย่างยาวนานไม่มีปัญหาอุปสรรคในการอยู่รวมกัน
ครับ ครับ รู้จักกันทางตำบลครับ
ใช่
ครับ
ครับถนนหนทางไปจะอนุสาวรีย์ก็สะดวกสบาย
ครับ
ไปเขบเอาช่วงหลังๆไว้นั่น
ตอนนี้ขยายไปเร็ว5กิโลครึ่ง
5 กิโลครึ่ง
นะครับในภาพรวมตามที่ท่านนายกปัญญาตอนนี้ที่จะต้องประสานงบประมาณกับส่วนกลางเส้นหน้านี้สายปากโคกเมืองไม่จะยาวแค่19กิโล
ครับ ครับ
นะครับตอนนี้เราขยายไปได้5กิโลครึ่งถึงวัดปากโคก
ถึงวัดปากคลออ่ะครับ
อย่างเรื่อยประมาณ12กิโลเศษ13โลตรงนู้นเนี่ย
ครับ
ก็ต้องมีคิดว่าต้องทำเป้าหมายตรงไอ้เส้นภายในเนี้ยช่วง4ปีนี้ที่ทำงานเนี้ยตรงไอ้ถึง
โอ้ป่าไม้ก็ต้องถึงนู้นแหละ ครับครับโอ้
นะครับเพราะว่าเส้นนี้เนี่ยถ้า ก็เลงเข้าไปดูนี่นะ
ครับ
จักรยานเยอะมากเสาร์อาทิตย์ที่จักรยานวัวหลุงตอนเย็น
โอ
ปั่นจักรยานกันเยอะเพราะต้นกวางและโชคดีของคนปากของย่างว่าเราเนี่ยกวางตลอดไม่มีตรงไหนเขบเลย
้ นั่นนั่นนะ โอ้ยล่ะกวางกวางเท้ากันเลย
ถามกันว่าตั้งแต่อนุสาวรีย์ถึงเมืองไหม
ไม่ใช่ไปบีบเป็นขอขวดไป
ไม่มีต่อไปไม่มี
อืมอืม
กันทางมันหมดแล้วครับ
ครับครับครับเข้าประเทวเป็นเพื่อนบางงานเที่ยวนั้น
ก็ต้องรอที่ เข้าผะเทวตอนนี้มีแหล่งท่องเที่ยวที่ปากคอก็คือน้ำตกบางแป นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่พระเทพได้มาเสด็จจากตูนไซมาบางแปปามลังข้าวอยู่บนเขา
ใช่ใช่ ครับ ครับ ปั๊มลังข้าว
นักท่องเที่ยวเยอะนักท่องเที่ยวยังคงเยอะ
อืม เนี่ยอย่างเดียว <laughs> มีข้าวแต่เดียวนักท่องเที่ยวลงป่า
ครับ
เนี่ยเพราะความลงเสน่ห์ของป่าของประเทศเนี้ย
ครับ
ยังเข้ามาป้อมเบาะไปเลยแต่เดียวเพราะว่ายังโชคดีนะที่เข้านักท่องเที่ยวมาลงในป่าของประเทศบ้านเราเนี่ยไม่มีข้าวอื่นตามมาก็คือวัตถุทำลายชิงทรัพย์อะไรไม่มี
ยังไม่มีนะ
แสดงว่าในพื้นที่นี้ยังมีความปลอดภัยอยู่
ครับ
ถูกไหม
ก็มีนักเรียน
เรื่อง อาชญากรรมชกชิงวิ่งราวลักเล็กขโมยมีไหม
ตัวนี้ผมว่าตรงนี้เทปไม่มีนะ
เห็นไม่มีนะ
ครับชกชิมของเรา
โอ้ได้พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยนี่ผมดีใจจังอะชอบที่ว่าเห็นบ้านเรา ไม่มีเรื่องพะเนียนสุดยอดนะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมนะ
เพราะว่าตอนนี้แต่ว่าปัญหาที่น่ากลัวก็คือเรื่องยาเสพติดนั่นแหละที่จะต้องดูแลกัน
นาน ครับ
บุตรหลานตั้งแต่ครอบครัวมาเลยครอบครัวบุตรหลานโรงเรียน
ครับ เทศบาลมีแนวนโยบายมีอะไรบ้างกันในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด
จริงๆเราก็จัดโครงการเยอะนะครับในหลากหลายของในกองสวัสดิการและต่างๆที่จะไปให้องค์ความรู้ทางครอบครัว
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าหรือว่าทางโรงเรียน นะครับหรือว่าชุมชน
ครับ
ทำหมู่บ้านพาราเป็นหมู่ที่สี่ของป่าของนะเป็นโครงการบ้านอุ่นใจ
ฮะ ครับ
เพื่อที่จะให้ลูกหลานกลับคืนอะไรแบบนี้
อ่าครับ
สแกนพื้นที่
อ่าฮะ
เรื่องยาเสพติดเอ็กซเรย์อะไรแบบนี้ก็พยายามทำ
เอ็กซเรย์
นะครับแล้วก็ช่วงเมษายนนี้ตั้งแต่วันที่10จนถึงวันที่ประมาณใช้เวลาประมาณ10 ถึง 15 วันนี้ก็เอาเยาวชน เนี่ยเข้าขาย
เข้ามาค้าขาย ทำกิจกรรมพาฤดูร้อน
ครับกิจกรรมภาคฤดูร้อนวันนี้มีการบวชเณร
เอาวันนี้นะ
บรรพชาด้วยคนพุทธก็บรรพชาสามเณรวันนี้ก็ได้เกือบ20รูป
เออ
ที่วัดป่าคลอก
เทศบาลมีงบประมาณทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ภาพรวมก็ประมาณ90กว่าล้านนะครับต่อปีนะครับ
90 กว่าล้านนะ 90กว่าล้านก็ถ้าเป็นงบรายจ่ายประจำก็ต้อง40%
ครับ
ก็สักก็30-40 ล้านแล้ว
ครับก็ถือว่าถ้ามาเปรียบเทียบกับภูเก็ตเปรียบเทียบที่อื่นของเราเนี่ยจะอยู่ที่ว่าน้อย
อืม เออใช่ใช่
นะครับ แล้วก็สถานที่ทำการก็ค่อนข้างคับแคบ
ใช่
ต่อไปจะต้องมีการขยับขยาย
ครับ
นะทางในอาคารสำนักงาน
ครับ
เสร็จก็ต้องมี one stop service อะไรที่ว่าท่านนายกตามนโยบาย
มัน ตามมา
ระบบ Wi-Fi เพื่อรองรับ
พอมีการพัฒนาขึ้นในพื้นที่คนเข้ามาอยู่อาศัยมาความเจริญตามมา รายได้ก็ต้องตามเข้ามา
ครับ
แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
ก็เป็นทำให้เทศบาลสามารถบริหารจัดการอะไรต่างๆได้มามีแนวทางในอนาคตที่จะดำเนินการเรื่องใหญ่ๆอะไรบ้างไหม
เรื่องที่นายกนะครับตั้งใจที่จะทำก็คือเรื่อง โรงรับอาเซียนในเรื่องจะทำอาคารโรงเรียนสองภาษา
อ่าอ่าทำเองเป็นของเทศบาลเองหรือว่า
สองภาษานะ คือตอนนี้ก็ต้องหาสถานที่ที่จะรองรับให้กลุ่มนักเรียนเยาวชนชาวบ้านที่มีความสนใจเนี่ย
ครับ
จะทำโครงการให้มีความรู้ในด้านอย่างน้อยภาษาที่ส่งเราต้องสาบต้องรู้นะครับเรื่อง
ครับ
Wi-Fi
ครับ
เพื่อรองรับทางด้านการศึกษา
ครับ
นะครับเด็กวันนี้โลกอินเทอร์เน็ตมันก็เข้ามาเกี่ยวข้อง
เออใช่ใช่
นะครับการ search หาข้อมูลต่างๆเนี่ยก็เป็นนโยบายหนึ่งที่ว่าจะต้องให้กลุ่มเยาวชนเนี่ยได้รับประโยชน์จากการใช้ข้อมูลสื่อสารตรงนี้
ครับ
นะ Wi-Fi ทางตำบลเลยประมาณนี้
ครับ
นะครับ
ทางมัสยิดมุสลิมพี่น้องชาวมุสลิม เวลาทำกิจกรรมเนี่ยทางเทศบาลมีแนวทางในการดำเนินการร่วมมือกันมะน้อยแค่ไหนมันรือ
มาร์คครับมาร์ค
มะนะฮะ
คือทาง มัสยิดในปากคอกประมาณ12 13มัสยิดเนี่ยเขาก็ตั้งกลุ่มที่เข้มแข็ง
โอ้ ครับ
ก็คือกลุ่มมัสยิดสัมพันธ์
อ่าครับ
ขึ้นมาการจะทำโครงการได้เขาจะมีการประชุมรวม นะ
ครับ
เป็นภาพรวมกันบูรณาการรวมของทุกมัสยิดรวมกับท้องถิ่นก็คือเทศบาลจัดโครงการรู้เลยว่าเพลนเลยปีนึงมีโครงการอะไรบ้างแต่ละอย่างแต่ละแห่งแต่ละมัสยิด
อ่า
อย่างพรุ่งนี้เนี่ยสุนัตมู่
อ๋อพูดนี้นะ
ก็ต้องทำครับ30 31สุนัตมู่
โอ้
เปิดตัวขามที่พาราวันที่ 31ก็ทำพิธีสุนัต
ครับ ครับ
ก็ส่งแห้งไป
อันนี้ก็ประจำปีทุกปี
บ้านทุกปีครับ
ทุกปีอยู่แล้วนะ
งบประมาณเต็มที่ก็พร้อมที่จะสนับสนุนครับ
อะไรที่คิดว่าน่าจะเป็นปัญหามาเคยพบมาเคยผ่านมานี่สำหรับการบริหารจัดการในเทศบาลปากเคราะห์
ปัญหามาร์กใช่ไหม <laughs> ปัญหามาร์ก
ครับ ยะฟังยะรู้เพื่อจะได้ไปเปรียบเทียบกับเคอื่นเวลาเข้ามาพูดคุยกันนั้น
ครับ
ในการ บริหารกิจการของเทศบาลเนี่ยเคเราพบเราเห็นเคผ่านมาเนี่ย
ผมว่าปัญหา
อุปสรรค
อุปสรรคว่ามันอยู่ที่คนก่อนคนเนี่ยก็คือปัญหา
อ๋อ คนเนี้ยตัวปัญหานะ
<laughs> คนเลยที่จะเข้าไปบริหารที่จะเข้าไปผลักดันนโยบาย
ครับ
ให้
ให้มันขับเคลื่อนไป
มันดีหรือไม่ดี เนี่ยผมว่าเนี่ยแล้วก็คนเนี่ยคนคือปัญหาหลัก
ฝ่ายสมาชิกสภาเนี่ยมีฝ่ายค้านมะน้อยแค่ในสัดส่วน
ตอนนี้เขาถ้าเปรียบเทียบมันไม่มีนะ
มันไม่มี
ครับไม่มี12คนของสมาชิกสภาก็เป็นคนที่ได้รับการเลือกตั้งมาก็ค่อนข้างมีความรู้ความสามารถ
ครับ
แล้วก็นายกนะเลยกับผมแล้วก็
ถึงแม้ว่าเป็นคนละทีมแต่ก็สามารถทำงานด้วยกันได้
ทำได้ตอนนี้ก็ไปอบรมสัมมนากันอยู่
อ๋อ
<laughs> รวมกันอยู่ครับ
อ๋อไปเข้าขายไปเข้าหลักสูตร
ครับปัญหาหลักต่อไปก็คือที่ว่าที่เห็นมาก็คือนะเรื่องยาเสพติดนั่นแหละถ้าจะให้เป็นห่วงมากนะ
ครับ
เรื่องยาเสพติดเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนอุบัติเหตุ
ครับ
นะข้าวเส้นบากของต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ายังไม่มีเกาะกลาง
เออ เออใช่ใช่
จุดตัดมันเยอะ
เออใช่ใช่
นะครับ ก็คือว่านี่คือเป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเนี่ย
นึกที่เลี้ยวตรงนี้ก็เลี้ยว
ตั้งแต่อนุสาวรีย์ไปเลย
แล้ววิ่งเร็วนะ
<laughs> วิ่งเร็วครับ
รถในนั้นวิ่งเร็ว ไปตั้งแต่เข้าประเทศไปนี่ก็อย่างชัวร์ขึ้นคือมันบีบโดย นั่นโดยอัตโนมัติ
ครับ
เออ
ครับ
เอา
ก็ที่ว่าตรงนี้ก็ต้องช่วยๆกันรณรงค์ด้วย
ครับ
ทางยาเสพติดทางอุบัติเหตุต่างๆต้องช่วยๆกันดูแลครับ
คุณทัตรานี่พอเราแต่เดี๋ยวบอเราคุยเรื่องเทศบาลมันแล้วก็มาเรื่องฟุตบอลกันบ้าง
ฟุตบอล <laughs> แฟ
<laughs> นี่เป็นแฟนคลับภูเก็ต
นครับ
FC ตัวยง
ครับ
นะถ้าใครเคยเห็นเอ๊ะแต่เราไม่ได้ดึงภาพออกมาให้เลยใส่วิกใส่ไรเชียร์
ครับดูได้
หลังๆนี่เป็นเรือ
ผมก็ยังติดตามนะครับ
ครับ
ยังติดตามทุกนัดติด
ภาระหน้าที่การงานมะคือเลยทำให้ต้องห้างไป
ไม่ครับยังปลีกเวลามาชมเกมในบ้านนัดเยือนนี้นัดยาวในบ้านทุกนัด
มาเยอะ อ๋อเหรอ
<laughs> ที่ผ่านมาก็ยังไม่พลาดที่
อ๋อ
นะครับแต่นัดเยือนอาจจะต้องไม่ได้ไปบ้าง
ใช้ธรรมดาไอ้นั้นนะแต่
นะ ผมก็ในนามของเชียร์เดือฮัก
เดี๋ยวฮัก
เดือฮัก
ครับ
นะครับ
โอ้เหนียวเน้นเหนียวเน้นอย่างมันคงครับ
ผมเชียร์หัวใจสีเขียว <laughs> ก็อยากจะให้ฟุตบอลภูเก็ตเราประสบความสำเร็จ
ใช่ไหมนะ
ได้คืนไทยพรีเมียร์ลีกสักนะ
นักเหมือนกันนะแต่ว่านะ
<laughs> หนัก
นักเหมือนกัน
ก็ความมุ่งมั่นก็ฐานประธานสู้ก็แฟนบอลก็ว่างด้วย
ใช่
นะว่างด้วย
เอาอันนี้เว็บเข้าไปเรื่องฟุตบอลนิดนึงนะกลับมาเรื่องที่ทางเทศบาลดำเนินการอยู่
<laughs> ครับ
เทศบาลพบประชาชน
ครับตอนนี้มีการวางแผนกันอยู่ว่าเทศบาลพบประชาชนนะ
ได้จัดบ้างเร็วไหม
ยังครับยัง
อ๋อยังนะไม่ลืมทีนะ
เพราะว่า นายกนี่รับรองมา13 ธันวาถ้าแรงนโยบายก็ประมาณ28 ธันวาที่ผ่านมา
ผมทำไปแบบนั้นนะตามประสบการณ์เขตอื่นเขาจัดบางทีเทศบาลปากคลองว่าไม่จำเป็นก็ได้ใช่ไหมอาจจะไม่จัดหรือว่า
ครับ ครับ จัดครับ
จัดนะจัดเหมือนเขา
ต้องจัด วันที่4 เมษายนนี่จัดงานวันผู้สูงอายุ ก็เชิญชวนนะครับ มีลูกหลานพาคุณพ่อคุณแม่ไปงานวันผู้สูงอายุที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลป่าคลอก
ครับ
นะครับในวันที่4นี้
ครับ
วันพฤหัสหน้าเนี้ยครับ
เวลาเข้ามามีปัญหาเขาจะพบใครมะพบนายกเองหรือว่าพบรองนายก ส่วนใหญ่
คือ ตอนนี้จะมาห้องบริหารเนี้ยทางนายกทางรองนายก ตั้งแต่รับตำแหน่งก็มีมาทุกวันนะครับมาพบปะพูดคุยครับ
ผมถามนี่นะนี่พูดกันตามตรงเลยนะว่า
ครับ
กับการบริหารกับราชการกับพนักงานที่เป็นข้าราชการนี่เป็นหรือบางอะ
ป่าโคกดังนะดังใช่ไหม
ส่วนหนึ่ง
<laughs> คือ
ผมไม่ลงลึกรายละเอียดนะผม
แนวนโยบายของทีมนายกปัญญาสมรัตน์ทีมผมที่เข้าไปช่วยทำเนี่ยก็คือสร้างมาตรฐานใหม่เทศบาลตำบลป่าคลอก
ครับ ครับ ครับ
นะเพื่อที่จะ
ครับ
เข้าไปให้ชาวบ้านได้รับความสะดวกรวดเร็วในการทำงานนะ
ครับครับ
คนเยอะ
ครับ
แต่งานมันไม่เคยเดิน
ไม่ค่อยเดิน
ก็เลยต้องปรับต้องให้โอกาสคนที่อยู่เขาเนี่ยข้าราชการเนี่ยปรับตัว
ครับ
นะไม่ได้บังคับผู้เข็นนะนายกก็พูดในที่ประชุมยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ให้โอกาสปรับตัวปรับทัศนคติกับทีมบางทีอาจจะยึดติด
ครับ ครับ
กับของเก่าๆ
อ่า อ่า
แต่พอเข้าไปไม่เนี่ยด้วยความที่เราอยากทำงานแก้ไขปัญหาให้พี่น้องชาวบ้านในป่าโคกไง
ครับ ครับ
ก็เลยว่าเนี่ยต้อง
เพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของเรา
ใช้ครับ
จะได้ห้าเสียงเอาไว้
แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะต้องบังคับไม่ใช่แต่ให้ทุกคนต้องรู้บทบาทหน้าที่ที่จะกระทำอะไรยังไงให้ชาวบ้านเกิดประโยชน์สูงสุด
อ่า อ่า
โดยไม่ผิดกฎระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยครับ
ครับครับ หมายความกระทำไปแบบนั้นนี่ ก็เลยทุกด้านทุกด้านเนี่ยจะให้ครอบคลุม
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่น้อยใช่น้อยนะ
<laughs> จะให้ครอบคลุมทุกด้าน ช่วงท้ายมีอะไรจะพูดคุยฟ้า ผ่านไปยังผู้ชมผ่านทางรายการบ้าง
ครับก็ผมก็จะเอารายการก็ได้พูดคุยกับทางนายกเรียบร้อยนะครับบังเอิญว่านายกไป
อ๋อครับ
อบรมไปสัมมนา
ครับ
นะครับเรื่องกับไม่ที่อบตที่ยกฐานะเป็นเทศบาลเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
ก็ฝากว่าเนี่ย ด้วยความไว้วางใจของพี่น้องชาวป่าโคกที่ได้มอบให้กับทีมปัญญาสัมโพรัตน์นะป่าโคกก้าวหน้าก็พร้อมที่จะทำงานนะครับแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องในทุกด้านทุกมิติ
ครับ ครับ
นะครับที่ไม่ขัดกฎระเบียบ
ครับ
นะครับแล้วก็มุ่งมั่นที่จะนำพาป่าโคกพัฒนา แต่โดยที่ว่าสิ่งที่คงอยู่ศาสนาวัฒนธรรมประเพณีพื้นบ้านยังคงแบบยังยืนอยู่
อ่า ครับ
ในพื้นที่ไม่ให้หลอมสลายนะเป็นแหล่งที่อยู่เป็นแหล่งน้ำเป็นแหล่งผักป้อนของภูเก็ต
ครับ อืม ไอเดินไปข้างหน้าเพื่อความก้าวหน้าก็เดินไป
ใช่ครับ
ในขณะที่ไม่ทำลายวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่อยู่เดิม
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
อืมอ๋อครับผม
อันนี้ก็คือฝากมาจากนายกปัญญาสมรัตน์ด้วยในแล้วก็ในความตั้งใจก็ทีมบริหารเนี้ยที่จะนำพาครับ
อ่าได้ได้ ครับ ครับ
ครับผม
เอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณ รองศาสตราเนี่ยที่จริงก็ไว้คุยกันมาแต่ว่าเนี่ยภายใต้ข้อจำกัดเรื่องเวลานึงแต่อย่างที่บอกเนี่ยว่าชัดเจนครอบคลุมมาทุกด้านจนว่า ตอบโจทย์หมด
ตอบโจทย์ได้หมด
ตอบโจทย์ได้หมด
<laughs> แต่ยังต้องแก้ปัญหาให้ชาวบ้านอีกเยอะนะครับ
อันนั้นธรรมดาอันนั้นธรรมดาก็หวังก็จะเป็นกำลังใจให้
แต่พรม ไม่ท้อแท้ไม่เหนื่อยหน่ายพร้อมกับงาน
อ่า ครับ สุดยอด
นะครับ
ถ้ามีโอกาสเดียวก็จะต้องติดตั้งเคเบิล เพื่อได้เลย
เนี่ย วังอยู่วังอยู่
CCTV ในป่าคลอเป็นมือบ้างอะ
อ๋อเรื่องวงจรปิดก็คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าไปปรับปรุงนะครับเผื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตอนนี้ก็มีการครับมีการเนี้ยเข้าประชุมในบริหารที่จะต้องปรับปรุงของเดิมมีเยอะเลยทำให้ดีขึ้น
ครับ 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 ใช่ไหม อ่า
เพิ่มชงเพิ่มให้มันดีขึ้น
ช่วยได้มา
ครับ CCTV ครับ
ช่วยได้มา
ครับช่วยได้มาครับ
นะ เนี่ยเคเบิลถ้าติดตั้งได้อันนี้ก็ต่อไปเราก็จะได้สื่อสารกัน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้ต่อไปในภูเก็ตโอกาสหน้าถ้ามีจังหวะเหมาะๆมานั่งพูดคุยกันในรายการปันเนี้ย
ครับ ได้ครับ
ก็ทางรายการก็ยินดี
ครับ
ขอบคุณท่านนายกปัญญาสัมภรัตน์
ครับ
และทีมงานเทศบาลป่าคลอทุกท่านด้วย
ครับ ครับผม
วันนี้ขอบคุณมารองศาสตราการกันนกครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
หมดเวลาแล้วรายการเร่งข้าวเราก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ